ให้เธอแชร์ความช้ำในหัวใจมาให้ฉัน
สวัสดีค่ะ แง่เริ่มจากตรงไหนก่อนดีนะ <laughs> เฮ้ยเขาบอกสู้ๆเต็มเลยหนูแข็งแรงมากเลยค่ะ <laughs> ตื่นเต้นนะ ไม่เคยพูดงี้เลยอะตื่นเต้นอะทุกคนตื่นเต้นไหมคะ หนูอาจจะพูดงงๆหน่อยแต่ว่า หนู จะ เดินทางต่อในฐานะของเนย BNK อย่างเต็มที่เลยค่ะ แล้วก็ถึงหนูจะออกมาจากไลล่าแล้วอะไรอย่างนี้ หนูก็ยังเป็นกำลังใจให้น้องๆเสมอ แล้วก็ไลล่าก็ยังเป็นวงที่หนูรักมากๆอยู่ดี ตอนแรกอะคือ รู้มานานแล้วว่าจะเป็นประกาศช่วงวันนี้แหละ มันก็เอาจริงๆ ก็ ร้อนรนนิดนึง มันก็ กังวลนิดนึงอะไรเงี้ยว่า ทุกคนจะ ยังไงนะแบบว่า <laughs> เย้ เย้ แล้วเหมือนพอวันนี้ออกมาแล้ว ทุกคนก็มาให้กำลังใจใช่ไหม ทุกคนก็พิมพ์มาว่าแบบว่าเข้าใจอะไรอย่างนี้ ก็เลยซึ้งตอนแรกกะจะมาแบบว่า สบายๆ เพราะว่าอยากให้มัน เอ๊ะอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าพออ่านคอมเมนต์ทุกคนนั่นแหละ <laughs> ก็เลย รู้สึกขอบคุณมากๆจริงๆที่คอยสนับสนุนหนูมาตลอดไม่ว่า จะเป็นทั้งเนยไลล่าหรือเนย BNK อะไรอย่างเงี้ย ทุกคนก็คอยอยู่ข้างๆตลอด แล้วก็ขอบคุณที่เคารพในการตัดสินใจของหนูด้วยค่ะ แล้วก็ ดีใจที่น้องๆเข้าใจ คือตอนแรกอะที่ตอนนั่งคุยกันอะน้องก็จะพูดถึงหนูอาทีละคนเลย แล้วก็รู้สึก รักมากเลย คือ แล้วน้องก็พูดกับหนูว่า ไม่ได้อยากให้ไป แต่ว่าเคารพในการตัดสินใจของพี่เนยอะไรอย่างเงี้ย หนูก็รู้สึกว่า ขอบคุณน้องมากๆเลยที่เข้าใจหนูเสมออะไรอย่างงี้ แล้วก็ตั้งแต่ตอนอยู่ในวงแล้วค่ะ น้องก็จะคอยแบบว่า คอยมาอยู่ข้างๆตลอดเลย คือเหมือนน้องก็คงรู้ว่าหนูก็กดดันเครียดอะไรอย่างเงี้ย น้องก็จะไม่ค่อยพูด แต่น้องก็จะแบบมานั่งข้างๆอะไรอย่างเงี้ย คือเราก็รับรู้ได้เลย หนูถึงบอกว่า น้องๆอีก5คน หนูมีความสุขมากที่ได้ร่วมงานด้วยกันจริงๆเลยค่ะ ก็จะติดตามน้องๆไปตลอดเลย สัญญา พี่เนยสัญญาเลยค่ะ <laughs> ทำอะไรงับ ก็ตอนแรกกำลังจะไปออกกำลังกายค่ะ แต่ว่าขอแวะมาคุยกับทุกคนแป๊บหนึ่ง แป๊บเดียว มิวร้องไห้ทำไมคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันสิคะทุกคน มิวแค่รู้สึกว่าช่วงเนี้ยมายูเป็นอะไรมิวไม่ค่อยได้คุยกับใคร ไม่ค่อยได้บอกเพื่อน หรือว่าบอกพ่อแม่ บอกน้องเท่าไหร่ คือมายูก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงอะค่ะทุกคน มิวก็แค่อยากคุยกับทุกคนค่ะ เผื่อว่า จะรู้สึกดีขึ้นเนาะ อยากคุยเล่นกับแฟนๆค่ะ หนูอะ รู้สึก ท้อนิดหน่อยทุกคน ตอนนี้แค่รู้สึกว่าไม่เหลือใครเฉยๆ ก็เลยแบบว่ารู้สึกว่า อย่างน้อยคนที่เขาเข้ามาดูเราไลฟ์ในแอปอะ ก็น่าจะเป็นคนที่เขาอยากคุยกับเรา อยากรับฟังเราใช่ไหม มายุก็เลยอยากมาคุยกับทุกคนค่ะ ใช่ ช่วงที่ผ่านมาแบบหนูรู้สึกท้อนิดนึงอะ หมายถึงหนูท้อกับ ท้อกับหลายๆอย่างในชีวิตอะทุกคน แบบว่าอยากเจอทุกคนมากเลย เมื่อไหร่จะมีงานทูช็อตหรือว่างานจับมืออะ อยากเจอแบบอยากเห็นหน้าทุกคนค่ะ ช่วงนี้มายูเหนื่อยมากทุกคน มัน รู้สึกว่า มายูทำทุกอย่างเพื่อตัวเองแล้วทุกคน แต่ว่า มันก็ ยังไม่มีอะไรดีขึ้นเท่าไหร่เลยค่ะ มายูพยายามมากๆแล้วนะทุกคน อยากให้ทุกคนรู้ว่า ที่ผ่านมามายูแบบ พยายามเพื่อตัวเองมากขนาดไหน ยูแบบว่า รักทุกคนมากๆเลย แต่ว่า ตื่นเช้ามามัน ไม่มีแรงไปออกกำลังกายเหมือนทุกวัน ไม่อยากกินข้าว แล้วก็ ไม่อยากซ้อมกีตาร์ด้วย แต่ว่าเพิ่งเป็นเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาเอง มีความรู้สึกแบบว่า ไม่รู้สิคะ มันน้อยใจมั้งทุกคน หนูก็ไม่รู้ว่า หนูรู้สึกว่าที่ผ่านมาหนู พยายามทำให้ตัวเองมีความสุขที่สุด พยายามทำให้ตัวเองแอคทีฟที่สุด มายูลงอัปเดต โซเชียลบ่อยๆ มายูแต่งเพลง เป็นของตัวเอง มายูลงคลิปร้องเพลง cover มายูลงคลิปเต้น มายูทำทุกๆอย่างแล้วทุกคน มายูทำดีที่สุดแล้ว ทำเต็มที่แล้ว แต่ว่า เหมือนมันก็ยังไม่มีอะไรดีขึ้นเท่าไหร่เลยทุกคนคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่วันนี้อยู่กับมายูนะคะ หนูแค่เริ่มรู้สึก ท้อกับการอยู่ตรงนี้นิดนึงนะทุกคน เป็นกำลังใจให้หน่อยได้ไหมคะ
แต่มันเป็นความรู้สึกที่แบบว่า เราก็คงอยู่ได้เท่านี้อะทุกคน <laughs> จริงๆไม่อยากพูดเลยนะ แต่ว่ามันแค่รู้สึกว่ามันอึดอัดจนไม่รู้จะพูดให้ใครฟัง ก็แค่อยากให้แบบ <sniffs> แค่อยากให้แบบว่าให้ทุกคนรู้ว่า มายูตรงเนี้ยมายูพยายามเต็มที่ที่สุดแล้วนะ เท่าที่มายูจะทำได้แล้ว ก็หวังว่าสักวันหนึ่งจะเป็นวันของมายูเนาะ แบบว่าเป็นวันที่ สิ่งที่มายูแบบว่าทำไปทั้งหมดมันเห็นผลอะไรอย่างนี้เนาะ
ค่ะขอเชิญนางสาว
พี่เจ
นัทกุลเหรอ
นัทธะ
อ๋อนัทกุล
โอเค สวัสดีค่ะ นางสาว ณัฐกุล พิมพ์ธงชัยกุล ทีม N5 ค่ะ ก็สำหรับรูปหนูนะคะ ก็หนูว่าหลาย ๆ คนน่าจะรู้ว่ามันเป็นดีเจค่ะ ใช่ หนูว่ามันง่ายนะ แล้วก็ที่หนูเลือกเพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของไลฟ์หนู แล้วก็หนูรู้สึกว่าไลฟ์ของหนูคือจุดเริ่มต้นแล้วก็จุดเปลี่ยนของชีวิตในวงของหนูค่ะ ถ้าหลาย ๆ คนที่ตามหนูก็อาจจะรู้ว่าช่วงแรก ๆ หนูอาจจะไม่ค่อยมีงานอีเวนต์หรืออะไรต่างๆ มากมาย ใช่ค่ะ แล้วก็ตอนแรกหนูติดเซมฤดูใหม่ แต่ว่าก็ไม่ค่อยได้ออกงานอะไรเท่าไหร่ ก็ไม่มีคนรู้จักหนูเลย ชื่อหนูก็ไม่ค่อยมีคนเรียกเลยด้วยซ้ำวันเปิดตัวหรือว่าอะไรอย่างนี้ ช่วงแรกๆหนูก็ไม่มั่นใจด้วย ใช่ค่ะ ก่อนจะมาเป็นหนูนะตอนนี้ แล้วก็ทำให้หนูรู้สึกว่าการไลฟ์เป็นสื่อที่ดีที่สุดของหนูนะตอนนั้น เลยที่จะทำให้หนูได้คุยกับคนที่หนูรักหรือว่าคนที่รักหนู หนูก็จะบอกพวกเขาเสมอว่า ถึงหนูจะไม่ได้มีอีเวนต์ข้างนอกเหมือนคนอื่น แต่ว่าก็มาเจอกันในไลฟ์ก็ได้เหมือนเป็นอีเวนต์เล็ก ๆ ที่แบบเราได้เจอกันอะไรอย่างนี้ ไม่ร้อง ใช่ค่ะ แล้วก็นั่นแหละ หนูรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับหนู ใครจะมองว่ามันอาจจะเป็นการไลฟ์แค่ธรรมดา แต่ว่ามันคือจุดเปลี่ยนชีวิตหนูจริง ๆ ค่ะ แล้วก็ที่หนูเลือกให้มันดูมีสีสันในภาพ แล้วก็มีความ dark dark ด้วย เพราะว่าหนูอยากบอกว่าคนภายนอกอาจจะมองว่าหนูเป็นคนที่ร่าเริงแล้วก็เขาเรียกว่า โอ๊ย
ไม่ได้
ร้องคือตื่นเต้น ใช่แล้วก็เป็นคนร่าเริงหรือว่าเป็นคนเฮฮาอะไรอย่างเงี้ยแต่คือความจริงแล้วหนูก็อยากบอกทุกคนว่าลึกๆข้างใน หนูมุ่งมั่น แล้วก็พยายามไม่น้อยกว่าคนอื่นเลย ถึงหนูจะเป็นหลายๆคนอาจจะมองว่าหนูทำอะไรเล่นๆหนูตลกบ้าบอไปวันๆแต่ว่าหนูจริงจังกับทุกอย่างที่หนูทำจริง ๆ ค่ะ แล้วก็สำหรับครั้งนี้ งาน General Election ครั้งนี้หนู
เออ
Stop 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 คืออย่าเพิ่งพี่อยากพูดมากคือ พี่รู้ไหม งาน General Election ครั้งนี้ หนูพูดตรงๆเลยนะ จากใจ ไม่เฟกเลยนะ คือ หนูแทบจะไม่กล้าคาดหวังกับอะไรเลย เพราะว่าหนูอะรู้สึกว่ารู้ตัวเองด้วยว่าอยู่ในจุดไหนแล้วก็ ครั้งที่แล้ว เลือกเลข 32 ก็คิดอยู่แล้วว่าตัวเองก็จะไม่ได้อยู่ในนั้น ครั้งนี้ก็เลือกเลขเดิม เพราะว่าก็คิดอีกว่า จะมีโอกาสที่จะไปถึงจุดนั้นไหม แต่ว่าก็รู้ว่าทุกโหวตจากทุกคนก็มาจากน้ำพักน้ำแรงของทุกคน แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เสียสละที่โหวตให้หนูนะคะ แล้วก็ อยากจะบอกว่าถึงครั้งนี้มันจะไม่ได้หรือ คือถ้ามันไม่ไหวจริงๆ หนูก็จะบอกว่าหลังจากวันนั้น หนูก็จะพยายามให้มากขึ้นกว่าเดิม มากๆ หลายๆเท่า ถึงจะไม่ได้ติดสิ่งเลือกตั้ง แต่หนูก็จะพยายามติดโดยไม่ใช่สิ่งเลือกตั้งด้วยความตั้งใจความพยายามที่หนูทำมาตลอด ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
หวัดดีเธอกำลังจะไปอาบน้ำแต่ไปมาดู เธอไปอาบน้ำก็ได้เธอค่อยมาดูแต่ถ้าเธออาบน้ำเสร็จแล้วตอนเธออาบน้ำเสร็จแล้ว เธอก็อาจจะไม่ได้ดูแล้วเพราะว่าฉันจะไปแล้ว โทรบอกคุณแม่เรียบร้อยว่าหนูยังไม่กินข้าว No no ไม่นะ อย่า ถ้าเหงาก็มาไลฟ์บ่อยๆ มันก็นะ มันก็อยากจะมาไลฟ์บ่อยๆ แต่มันก็มีภารกิจเยอะนะ ที่มาไลฟ์เนี้ยก็มีภารกิจนะ greeting ยังไม่เสร็จนะ ยังไม่ได้ลงรูปนะ ยังไม่ได้ดูการบ้านนะ ภารกิจเธอเยอะจังเลย ใช่ ยังไม่รวมกินข้าวนะ อันนี้แม่ตีชัวร์ ช่วงนี้แบบ เหมือนเมื่อก่อนอะตอนที่ก่อนที่จะกลับบ้านใช่ไหม ก็แบบบางทีก็ไม่ได้กินข้าวบ้างเช้ามาก็ไม่ได้กินอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีอะก่อนที่กลับบ้านใช่ไหมบางทีก็ไม่ได้กินข้าวเช้าอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบเหมือนมันเรียนเช้าตอนนั้นมันเรียน8 โมงแล้วแบบไม่มีคนเอาข้าวมาให้กินแล้วไหนจะต้องแบบ ยังไงอะมันไม่ได้อะมันต้องหรือไม่ก็ต้องตื่นก่อนเรียนแล้วก็ไปกินข้าวมันก็เช้าไปมันไม่ทันอะแต่พอแล้วพอบางทีก็แบบกินรวบบ้างเช้ากับเที่ยงรวบกัน แล้วมื้อเย็นก็เป็นดึกอะไรเงี้ยไม่ดีเลยแล้วก็ผอมอีกก็ไม่ดี แม่ก็เป็นห่วงแล้วพอกลับบ้านใช่ป่ะแม่ก็ทำข้าวให้กินสามมื้อมีมื้อว่างมื้อเพิ่มอีกแบบเช้ากลางวันเย็นไม่เคยขาดเลยคิดถึงแม่ <laughs> ถ้าอยู่บ้านนะ ถ้าอยู่บ้านนะ ถ้าอยู่บ้านนะพอตอน <laughs> พอแบบว่านั่งเรียนอยู่แม่ก็เอาข้าวมาเสิร์ฟ <laughs> คิดถึงแม่ คุณแม่น่ารักใช่ ร้องไห้แล้วอ่ะคิดถึงแม่ ว่าตอนที่เขาให้มาก็แบบว่า ยังไม่อยากมาแต่ว่าเขาก็แบบบังคับว่าต้องมากักตัวคนที่มาจากกรุงเทพก็แบบ ร้องไห้ยังไม่อยากกลับอยากอยู่บ้าน <laughs> เราจะมาร้องไห้ในไลฟ์ทำไม ไม่น่าพูดถึงแม่เลยร้องไห้เลย พอมันพูดถึงแล้วมันก็คิดถึงแม่ไง กอดกลมนะคะ ที่จะเห็นแค่ฝุ่นมันเข้าตาค่ะ อย่าร้องเดี๋ยวเดี๋ยวร้องตาม <laughs> โอ้ยเอ็นดู <laughs> ก็อยู่บ้านมาก็มี เดี๋ยวแม่ก็ทำนู่นทำนี่ทำขนมให้ทำพิซซ่า <laughs> พอแล้ว แล้วแม่ก็แบบ ปั่นโกโก้เย็นมาให้แล้วก็ใส่วิปครีมด้วย ทุกคนพูดถึงแล้วไม่ก็ร้องไห้เลยเราต้องพอแล้ว พอแล้ว เธอหิวข้าว <laughs> ไม่น่าพูดถึงเลยพูดถึงแล้วมันก็บันคิดถึงแม่ <laughs> ทำไมฉันต้องมาร้องไห้คิดถึงแม่ออกไลฟ์ด้วย อย่าพูดถึงมีเย็นสิ <laughs> อยากกินอะไรแม่ก็ทำให้หมด <laughs> เดี๋ยวก่อน โอเอ็นนะคนเก่งพี่คิดถึงแม่เลย <laughs> เดี๋ยวรีบกลับไปอยู่เป็นเพื่อน <laughs> มันไม่เหมือนกันสักหน่อย อะไรเนี่ย เปิดไลฟ์มาดีๆร้องไห้เนี่ย Oh my god ตาไม่หายแดงแล้วค่ะ ไปแล้วดีกว่า ไปกินข้าวจะได้หยุดฟุ้งซ่านนะคะเรา
สวัสดี เราจะทำตัวยังไงเนี่ย <laughs> เอาเลยทุกคนหนูไม่รับแล้วหนูปิดดีกว่าเดี๋ยวเห็นทุกคนรู้จะร้องไห้ดีกันนะ ใจเต้น <laughs> ก็ <laughs> รู้มาพักหนึ่งแล้ว แล้วก็ตอนนั้นก็ดีใจมากๆเลย แล้วก็ร้องไห้ด้วย แต่ว่าพอรู้วันนี้ก็ไม่ได้เท่าไหร่ เพราะว่าเราไม่ค่อยเห็นทุกคนไง แล้วเราก็อยู่กับหน้าจอใช่ไหม เราก็เลย <laughs> แต่ตอนนี้มีทุกคนแล้วพูดไม่ถูกแล้วเดี๋ยวกัน ก็ หนูทำไงดี <laughs> ไอ้ไม่ ยังไม่ได้พูดอะไรเลย ยังไม่ได้พูดอะไรเลย ทุกคนอย่าร้องไห้สิหนูร้องตามเลย กอดไหน ทำไมต้องร้องไห้ด้วย อยากบอกทุกคนว่าขอบคุณที่อยู่กับหนูจนถึงวันนี้นะคะ นะ ขอบคุณที่เชื่อมั่นในตัวหนูมาตลอดเลยนะ พี่เหมย หนูถ้าเกิดว่าหนูไม่มีทุกคน แล้วก็ member แล้วก็พี่ลีน่าพี่ออม แล้วก็พี่ทีมงานหนูไม่น่าจะมาถึงตรงนี้ได้ ขอบคุณ member ด้วยนะ เพื่อนเพื่อนหนูใจดีที่สุดเลย เพื่อนเพื่อนหนูอ่ะ เพื่อนเพื่อนหนูทุกคนอะใจดีมากเลย แล้วรู้ไหม เขาปลอบหนูตลอดเลยไม่ว่าหนูจะติดเซมหรือไม่ติดเซม ขนาดตอนที่ หนูติดเซมแล้วหนูยังไม่ได้แกะท่าเต้นเขาก็มาสอน เพลงต่างๆที่หนูไม่ได้ เขาก็มาเล่นกับหนูตลอด ต้องขอบคุณทุกคนเลยจริงๆนะ ขอบคุณนะ พูดอะไรดี โอ้ ทุกคนมาไม่ฟังเลย
ไวไฟ เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
ถืออะไรมากอดก่อน
เน็ตไม่ดีอ่ะ
ทุกคนสู้ๆนะ
แชมพูเก่งมาก รางวัล
ก็เลยมาดูไลฟ์แล้วก็หาพี่เนย
เห็นไหมบอกแล้วว่าทุกคนน่ารักมากเลย
ไลฟ์หนูบินแล้วตอนนี้
กอดหน่อย
กอดกันหมดเลยมาพี่เหมยมา
กอดกัน
กอดทีเดียวเลย กอด
เอ้ยรักทุกคนนะ
กอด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 
รักมากๆเลย
ถือว่า
กอดกอดกอด
ตอนนี้แชมพูเป็นตัวแทนของพวกเราขึ้นไป
ถูกต้อง
อย่าพูดสิร้องไห้เมื่อกี้ดูไลฟ์ลาตินร้องไห้เลยนะ
พี่ลาตินทำให้แชมพูร้องไห้
กองโจรไม่ใช่โจร เดี๋ยวก็มาเรื่อยแหละ อันนี้แค่มาบอกฝันดีเฉยๆ มาแบบว่าอวยพรวันตรุษจีน แล้วก็ อะไรล่ะ มาในเนื่องในวันพิเศษไง วันนี้วันพิเศษ ครบรอบ 4 ปีที่เรารักกัน เฮ้ย เจอพีดีที่ศาลพระภูมิหรือยังยังเลย หนีไปแล้วเนี่ย คุณพีดีหนีไปแล้วทุกคน <laughs> จริงๆพี่ บางคนอาจจะรู้แล้วหรือเปล่าว่าแบบว่าพี่พีดีวันนี้แบบว่าทำงานแบบ อาจจะวันนี้ว่าแบบเขากำลังจะออกแล้วอะไรอย่างงี้ ก็จริงๆพี่เขาก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เป็นสตาฟรุ่นหนึ่ง น่าจะคนสุดท้ายเลยมั้งที่แบบอยู่กับพวกเรามาตั้งแต่แบบ อ่ะ วันนี้เป็นวันแรกที่ ถ้าย้อนไปเมื่อ4 ปีวันนี้จะเป็นวันแรกที่ ที่ได้เจอเหล่าแบบพี่ๆ สตาฟ AR แก๊งแรก เจนแรก เรียกว่าแก๊งเจนแรกอะไรอย่างงี้ ก็แบบผ่านมา4ปีก็อ่ะ หายกันไปทีละคนทีละคนแบบทุกคนก็แบบแยกย้ายกันไปเติบโตบ้างแยกย้ายกันไปแบบเดินทางใหม่บ้างอะไรอย่างงี้ก็เหลือพี่เขาคนเดียวอะไรอย่างงี้ก็แอบเศร้าอยู่เหมือนกัน <laughs> ทำไมถึงออกไม่รู้ค่ะ อันนี้ก็ เป็นแล้วก็เป็นเหตุผลส่วนตัวของเขาเนาะแล้วก็แบบว่ายังไงล่ะก็ บางทีอาจจะแบบว่าเจอทางที่ชอบหรือว่าแบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ นั่นแหละก็จริงๆก็แบบไม่ได้เวลาเราเจอใครเราก็ไม่ได้อยากให้แบบว่าใครแบบว่า หายไปอะไรอย่างงี้จะร้องไห้แล้วนะ <laughs> นั่นแหละแต่ว่ามันก็เป็นเขาเรียกอะไรเป็น คือทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ได้จีรังและยั่งยืนเลยใช่ไหมก็เฮ้ยร้องไห้เฉยเลยอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละแต่ว่า ก็สุดท้ายก็คงแบบว่า ไม่ว่าใครจะ เข้ามาหรือว่า จากกันไปเราก็ไม่ได้จากกันตลอดกาลแค่แบบว่าแยกย้ายกันไปทำอะไรอย่างงี้ก็ขอให้แบบว่าพี่ๆเขาโชคดีอะไรอย่างงี้ นี่เมื่อกี้ก่อนลากันไม่ได้ร้องไห้นะเนี่ย นั่นแหละมันเป็นวัฏจักรของชีวิตทุกคน <laughs> แต่เอาจริงๆก็ถือว่าแบบเราก็อยู่กันนานแล้วนะนานแบบนานมากๆแล้วอะไรเงี้ย มันไม่มีอะไรที่แบบจะอยู่ด้วยกันตลอดไปอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะ <laughs> เป็นหวัดเหรอเจ๊ใช่เป็นหวัด อันนี้ภูมิแพ้ <laughs> ภูมิแพ้ในน้ำตาไหลเลยเนี่ย ฝุ่นเข้าตา ไม่ร้อง ไหลเอง <laughs>
สวัสดีค่ะ มินมินเธอตกแม่เราได้แล้วหนึ่งจริงเหรอคะคุณแม่คะ <laughs> ให้หนูเป็นลูกแม่ด้วยได้ไหมคะรักหนูด้วยเอ็นดูหนูด้วย <laughs> เวลาที่จับมือแล้วแบบ คุณแม่อะไรเงี้ยมาหาอะไรก็จะชอบมากแบบว่าแบบลูกอย่างนู้นอย่างนี้นะอะไรเงี้ยหนูชอบมีแม่เยอะๆ <laughs> ชอบคือมินอะเป็นคนชอบมีครอบครัวเยอะๆงงไหม <laughs> แบบมินอะ มินเห็นเวลาหลายๆบ้านที่เขามีญาติเยอะๆอะมินใฝ่ฝันว่ามินอยากมีญาติเยอะๆมินญาติหน่อยมินไม่มีใครเลย <laughs> แม่บอกว่าจริงๆอะมินมีก็ญาติเยอะนะอะไรเงี้ยที่พะเยาแม่บอกว่าจริงๆที่พะเยาอะก็ญาติเราหมดเลยญาติเยอะแต่ว่ามินไม่ได้อยู่ที่นู่นมินก็เลยรู้สึกว่าแบบ
มันห่างมากค่ะแบบก็เลยเหมือนแบบไม่ได้แบบเหมือนบ้านอื่นที่เขาจะบ้านหลังใหญ่แล้วก็แบบมีอยู่กับญาติเยอะๆอะมินชอบอยากมีญาติเยอะๆรู้สึกอุ่นใจแล้วแบบ ไม่มีญาติเลยแบบพ่อตอนที่พ่ออยู่คือพ่อกับแม่มินก็แบบว่า เออ feel เหมือนแยกกันอยู่มาตั้งนานแล้วค่ะแบบว่าเหมือนมินก็ไม่ได้รู้ฝั่งพ่อพ่อมินอายุเยอะมากแล้วอะค่ะแบบ60 <laughs> 60กว่าถ้าฝั่งพ่อมินแทบจะไม่มีญาติเลยก็มีแค่ เออน้องของพ่ออะไรเงี้ย คือมินแทบไม่รู้อะไรเกี่ยวกับพ่อเลย <laughs> อืมใช่แทบไม่รู้อะไรเลย <laughs> พ่อต้องหล่อจัดพ่อมินหล่อนะเอาจริงตอนหนุ่มๆอ่ะ พ่อมินหล่อมาก ไม่งั้นแม่กูไม่ชอบหรอก <laughs> ใช่จริงๆมันก็เป็นเรื่องแบบที่มินรู้สึกว่า เรียกว่าอะไรอ่ะก็ไม่ได้ มีเมื่อกี้เห็นหลายคนถามว่าแบบโอเคแล้วใช่ไหมเรื่องพ่ออะไรเงี้ยก็โอเคค่ะแต่ว่ามันก็มีแบบ คิดถึงแหละอะไรเงี้ยเอ้ยจะร้องไห้ <laughs> คือเวลาพูดถึงอ่ะแล้วมันก็รู้สึก แต่ไม่ใช่ว่ารู้สึกแย่อยู่นะแต่ว่า <laughs> คือมันคิดถึงแหละ ใช่ก็คิดถึงอะไรเงี้ยแล้วก็ ที่มันจะร้องไห้เพราะว่าคิดถึง <laughs> แต่ว่าไม่ได้แบบไม่ได้รู้สึกแย่อะไรนะ ใช่มันก็เป็นเรื่องที่เหมือนพอพูดถึงแล้วมันก็คิดถึงตลอด แล้วมินก็มองว่ารู้สึกว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ อยากพูดกับทุกคนด้วยแหละเพราะมินรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องอะไรที่แบบ มินไม่ได้คิดว่าการที่มีเรื่องอะไรอะลูกคนละแม่มันจะแย่อะไรมินรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติอะไรเงี้ยแล้วมินก็ไม่ได้รู้สึกแย่อะไรกับมันมินรู้สึกดีด้วยซ้ำกับการที่มินมีพี่น้องเยอะๆอะไรเงี้ยแล้วล่าสุดแบบได้เจอ น้องอะไรเงี้ย ได้เจอน้อง รู้สึกว่าน้องก็น่ารักอะไรเงี้ย <laughs> ใช่แล้วมินก็รู้สึกว่าน้องน่ารัก แบบถึงแม้ว่าไม่ได้โตมาด้วยกันอะไรเงี้ยแต่มินก็รู้สึกดีใจแล้วก็ยินดีกับการที่ได้รู้จักได้เจอคนที่รักพ่อเหมือนกันอะไรเงี้ย <laughs> แต่ว่ามินอะไม่ได้เศร้าแล้วนะจริงแต่มันแค่เป็นสิ่งที่เหมือนแบบ พอพูดถึงแล้วมันก็คิดถึง
มีแต่คิดถึงมีแต่คิดถึงอยู่ทุกครั้งที่มองดาว